ันนี้เป็นครั้งที่3ามงกับวันที่12พฤศจิกายน2568ข้าพเจ้านางสาวรัชดาพรทวยทวยขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระความปติเทระเจ้า องหลวงปู่สำเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิช,ชาจินดามณีขอเทพเทวราชเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตราัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมน์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสวัสดิ์สัมมตาจักวาลัยสุอันตราคาจันตุเทวตาสาธรรมมังโมนีราชสัสุนันตุสักขโมฆาถังสะเกกาเมจรูเปคีริศิคารัตเทจันตลิเควิมาเนตีเประเทจักขะตาลรู้วะนะคาะเฮเคหะวัตถุมาหิเขตเตปูมาจายันตุเทวชาลธาาวิสเมยะคะคันทับพานาคดินหันตาสันติเกยังมุนีวาราวาจนางสาทวเมสุนันตุธรรมสวาณากาโรอายมปัันตาธรรมสวานากาโรอายมปัทันตาธรรมสวาณาก อัย Gott, iram, ัมพะทันตาบทสวดนามาการราสิทธิคาถานโมตตสาพภะขะาวตโตอรหะตสัมมาสัมพุทธานโมตตสสพภะขะวตโตอรหะตสัมมาสัมพุทธานโมตตสสพภะขะวตโตอรหะตสัมมาสัมพุทธะ บทสวดสัตตากิริยาคาถานัตถิเมสาระนังอัญญบุตโธเมสาระนังวรไรเอเตนะสัจจาวเชนสุตถิเมหุตุสัพพะทานัตถิเมสาระนังอัญญธรรมโมเมสาระนังวรไรเอเตนะสัจจาวเชนสุติเมหุตุสัพพะทานัตถิเมสาระนังอัญญสังโฆเมสาระนังวรไรเอเตนะสัจจาวเชนะหุตุเมสัปะทาบทสวดมหาการุณิโกนาโทหิตะติ อาธิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัฏถายะสัพพานินางปูเรตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตะมเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตูสัพพุตธปัทวามหาการุนิโกนาโทหิตายสัพพานินางปูเรตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตะมเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตูสัพพุตธปัทวามหาการุนิโกนาโถสุขายะสัพพานิปูเรตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตะมเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุ สัพพุป,ปัฏฐาวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตรตังเอกังสมัมายังภะขาวาสเกสุวิหารติกกปีละวัตุสมิงมหาวานันิมหาตาพิกุสังเคนะสัตถิปัจ,จามาเตหิพิกุสัตเตหิสัพเพวะอราหารันเตหิทัศสหิจารโลกาธาโตหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภะขวาตังทัสสะยะพิกุสังคันจัตอาทะโคจตุนันสุทธาวาัสกยัย ยิกานางเทวนาเอดาธาโหศิอายังโผภะคาวัสเกสุวิหารติกะปีลาวัตุสมิมหาวะเนมหาตาพิกุสังเนณสติมปัญจามาเตหิพิกุสเตหิสะเพหะวะอรหันเตทัสหิจารุกาทาตุหิเทวตาเยปุยนสันนิปติตาหนติภะคาวันตังทัสสัญญาพิกุสังคันจายานุนามยามปิเยนะภะคาวตินุปะสังกเมยามาอุปสังกมิตวะภะคาวตุปสันติเกปจิกาคาถาภะเสยามาติอาราโคตาเทวตาเสยะถาปินามาภะราปุรีโสสมัชิตตัง ภาษาหังภาษาเลยยปะปัสสาลิตังว่าภาหังสามิเชยเชยยะเอวะเมวะสุธาเวเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระข่าวตุปุระตุปะตุระ,ตระหังสุอ,อัทอโกตาเทวตาพระข่าวตัอภิวาเท ตาวาเอกามันตังอาถังสูอิตามังมันตังอิทิตาโกเอกาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถังอาพาสิมหาสัมมาญาปวันสมิเทวกายาสมาคตาอาคตามังอิมังสัมมาสยังทากิตายีวะอปาราชิตาสังฆันติอาราโคอปาราชเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถังอาพาสิตัตตลพิขาวะสมาราหังสุจิตังอัตโนอุชุกมังกัสุราสารธิวะเนตานิขาเหตาวาอิยานิรักขันติปันทิตาติอาราโคอปาราเทวตาภควะโต สันติเกอีมังคาค่ทางอาพาสิเชตวะคีรังเชตวะปาลีคางอินคาไคคีรังโอหัดจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอทากุอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาค่ทางอาพาสิเยกิจิพุทธังสารนังคาตาเสนะเตคามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสสังเดหังเทวกายะกายะปุริปุเรสันติติอทากุภะคะวะภิกขุอมันเตสีเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกาทาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตาถาคาตังทัสส์นะภิกขุสังจาายิิิิปตตตเเเภกขวอออหสุัม นางอรหันตัวสมมาสมุูเตสัมปีพระขาวตานางอัตอิตัด ปารามัยวะเทวตาสนิปติตาเหงสุสยามถาปีไมหังเอตาระหิยปิเตพิคเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันตุสมัสสพุทธเตสัมปีพระขวันตังเอตตาปารามัยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยามถาปีไมหังเอตาระหิอจิกิสามิพิคเวเทวะกายานังนามิกิติยิสามิพิคเวเทวะกายานังนามานิเทศิสามิพิคเวเทวะกายานังนามิตัสุนหาสาทุกรรมารสิการุถาภาสิสสามิติเอวัมพันติติโขเพเตพิขุพระขวัโตปะสัสเสะสมพระขวัตตาทวจัสลโลกรมานุกัสสมิยะถาภูม มาตาสิตาเยสิตาลิขิตาปาละปาิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสารีนาโลมหัสสังพิโนโอทาตมานาสาสุทวิปัสสนามานวิลาพิญโยปจัสสติยตวาวานิคปิลาวัทเวเตตโตอมตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาอวินกาตาเตวิชนธาภิภิคะโวเตจัตตาปามกลุงสุตวพุทธสัสสานเตสัมปตุระยานังอมนุสานามัทัสังนางอภิเกตสตามาทธคุงสหัสสังอาหาสตตนิงสตังเอเรตัสสหัสสานังอมนุสานามัทธคุง อะเปเกณณ์ตามมาท่าคุณสิทธาสภาทุกอ พุทธาอาหงตัะ yeah, จัสมพังอภินยาญาวะวะเกตตะวนาจักุมาตะโตอมตยิสัธาสาวกีสัสสนีลาติเทวกายาอภินกตาติวิชาณธาพิโกเยวหังกิติยสศมีคิราหิอนุปปัสโสตัสสหัสสาวิยะค่ะภูมากับปิลาวัทวะอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันตุยัสสศิโนมุธมนาภิกรรมภิกขุนาสาวมิติวนางชัดสหาหัสสาวตายะค่ะนันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสศิโนมุธมนาภิกรรมภิกขุนาสาวมิติวนางสตากิราติสาหัสยะขะนานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมััันนนนนโโตตววยสสสิมมธา มิตริวัณณ์อิเตโตโสลัสสาสายยขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยะสสินโอมธทามนาพี่กมุงพี่กุนางสามิตริวัณงเวสามิตาปจัสตายยขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยะสสินโอมธทามนาพี่กมุงพี่กุนางสามิตริวันกุมพิโรราชากิโกเวปุลสานิเวสนังพิญวนางสตาสหสังยยขานังปียิรุปัสติกุมพิโรราชิโกโสปะคาสามิตริวันปุริมันจารที่สังราชัทตาลทบปัสสติคัตถานังอธิปติมหาราชายะสสิตโอบุ พระาโวอินทานามาพระฮาประระอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนมุทามานาภิกมุมพีกุนังสัมมิติงวานางทักกิ้นันจ่าที่สังราชวิรุโหตปัสสสิกุมพัฒนานาอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระาโวอินทานามาพระฮาประระอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนมุทามานาภิกมุมพีกุนังสัมมิติงวานางปัจชิมันจ่าที่สังราชวิรุปโขปัสสสินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระาโวอินทานามาพระฮาประระอิทิมันโตชุติมันโตวะนนามััโตยสสส ทิสังราชเวโรตปัสสาสติยาขันังอธิปติมหาราชยัสสิโตปุตตปิตาสภะาหวินหานามาภะภะอิทิมันโตชติมันโตวันามัตโตยัสสสิโนมธามานาภิกมุนพีกุนังสามิติวันาปุริมาเทศสังทัตตะลโททักขินีวัลุหะโกปชิเมนะวิรุปโกกูเวโรอุตตังทิสังจัตตะโลเตมหาราชาสัมันตาตตุโลทิสะทัพทันละมานาอัศังสุวันเอกปิลาวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสสะอากูวันจานิกาสัทธามายากุเดนทูเวเดนภูวิภูจวิภูตวสาจันทะนตุันจาโทอกปรมัโจา เทวสุตโตจะมาตริจิตัสเซโนจักขันธัปูนะโรราชาชโนสาวโอากุมันจัสสิโคเจวะติมภารุสุริยวัชสาเอเตจันยิจาราชาโนคันธภาสหาราชุพิโมทมนาอภิกรรมภิกุนางสามีติวานังอัถกุณนะภาษานะควส สาราสหตันชกากัรมภาลัสตาลาอากูปายะคาสหายติพิยมุนาทตาลาถาจารากูนาคายสัตสินุเอราวโนโอมาหานโกสุปาคขันสมิติวนาเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจารคูเวหายาสาเตวานามาชาตปัตตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามาอภยันตานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมามกาสิพุทโธสนาหิวจหิอุปวะเอนตนาคสุปนามาราสุมาลาสารานามากังสุภังจิตา วาชิตลาหัตเทนะสามูธังอสุราชิตาภาตโรสวัสวิเสติอิเทมโตยัสสินกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคานะสาเวปจิตติสุติจตาปหารานโทนะมูจิสหัสสตันจภาริปุตนาสเพเวโรจนามกาสันหิตวานาภัดิเสนางราหุาฐะมูปาขมุงสมาโยธานิปันเทปิกุลัสามิติงวานังอโปจเทวะปฐาวิจเตโชอโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมใจยัสสสหามิตากัลุณากายิกาอากุเทวายัสสิโนทัสเสเดหัตถากายสเพนานตะวันนิโนอิเทมโต สุติมันโตวันา้วันโตยะสัตสินุบุธรมวนาพีกัมุงพีคุณังสายมิติวันางเวทูจัตเทวาสหะลิตาอัสมาจาตทุเวยามาจัตทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคุปุระคิตตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุระคิตตาณขัตตานิปุระคิตตาวานาคุมันทารวาหกาวสุนางวัสวุสิทโตสกุปะขะปุรินธาโตทัสสิเดหะสทากายะสัพภีนานาตะวันิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันา้วันโตยะสสินุบุธรมวนาพีกัมมุงพี่คุณังสายมิติวันาอัาถาคูสหะภูเวาช มัดคิสศิขาลิวะลิทกาจารโอชาจารุมาปุพานิพาสิโนวัรุนาสหธรรมาจารอตุตาจารานิชากาสุริยาลุจิลาอากูอากูวาเนสิโนทัศสิทธะสัทขากายะสเพนานาวตวันนิโนอิทิมตุสุติมันโตววนาวันโตยะสิโนโมทัมมนาอภิกรมุงพิกุนังสามิติงวนาสามานามหาสามานามนุสสามนุสุตตะมาคิดถ้าปตุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาอาถาคูหาระโยเทวะเยจารโอหิตตวสิโนปารัคขามหาปารัคขา อากูเทวายัสสิโนทัสสิเดหัสธากายะสภีนานาตะวันนิโนอิทิมโตชิติมันโตวนวมโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกมุพิภุนัสสามิติวานัสุกากาลุมหาอารุณาอากูเทวเวคานาสาสหเอุทตกายาหาปามุขาอากูเทววิจขันสถามาตาหาราคาชามิสกาจายัสสิโนธนานยังอาคาปัชโนโยติสาอภิวัสติทัสสิเดหัสธากายะสภีนานาตะวันนิโนอิทิมโตชิติมันโตวนวมโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกมุพิภุนัสสามิติวานังเขมิเตตุสตายามากันทักกา ยัสสิโนสัมพิตาการามเฉตตโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอากูอัฐาคุปลานิมิตาทัสสิธัสธากายาสพินานตะวานิโนอิทิมัตัวชติมันโตววนามันโตัวยัสสิโนโมทัมนาภิกขุภิกขุนางสาวมิติงวานางเศเตเทวานิกายาสพินานตะวานิโนนามันไวยนาอาขันชุเยจันเยสาทิสาสหปับุตสัตติมคิดโอขตินามานาสวังตะเคโมขั ตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปารามาโตจัปุตตาอิทิมาโตสหัสนังกุมาโลติโสจัโสปาคาสามิติงวานาสหัสพภมาโลกานังมหาพมาปิติติติอุปปโนสุติมาโตพิสมากายุเอสสิโสทัสิธาอิสระอากูปเจกะวัตสวติโนเตสันจามัชโตอาค่ะหาลิโตปาลิวะไรโตเตสัสัมเพออาินเกเตสินเทเวเกสัภมาเกมาราเสนาภิกามิปัญหาสักนหาสัมมาทิยังเอธาคานาฬพานาถารเกณฑ์พานอมทูสัมันตาปาลิวะเลถามมุจิทาโกจินังอิติตธรรมหาเสนากัน กตวานาเพลาวังยธาปวุสโกเมโคธานายันโตสวิสุโกตถาโสปตุปัฏฐวติสังกุโตอาศัยยางวเสตันจาสัมพังอภิญญาววากิตาวานาจักขุมาตุตุอามันติยิสัทธาสาวกีสัสนิลเตมาลเสนาพิงกาตเตวิชนะทพิโกเตจอาตปามังกรุงสุตวะพุทธสัสสานาวิตาลาเกหิปกามุงเนสสังโรมาปีอินชัยยงสเพวิจิตตสวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสนโมทันติสหปุเติสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลราชัยยะปากกอน นาโมเมพุทธ,ธาเตชัสสาราตนาตา,ะตายะธรรมมิกาเตชาปาสิทธิปาสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพรมมาจะอินทาจะจะตุโรกาคัมพีรักขะกาสมุทาภูภูตรงคังคา จากสัพรัมมาชายะปัสสิทธิภพะวันตุเตชยะชยะธา,ารณีธารณีอุาทาธิอุทาทีนาทีนาทีชยะชยะขะคนขะตนระตนระนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชะ พลนะราชีชยะชยะคัมพีระโสมพีนาเคนทะนาคีปีสาจะปูตากาลีชยะชยะทุนนิมิตาโรคีชยะชยะสังคีสุธาทานะมุขชาชยะชยะวารุณมุขสาตราชยะชยะจำมาจำปานิธานะคะกุรักคันทกชยะชยะคัตชาคนณตุรงสุกระผูชงสีหาพยักษ ขาทีปาชยาชยวะรุณาณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทีนะรดีชยะชยสุขาสุขาชีวีชยชยาธารณีตะเรสาสุชยาชยาชยาธารณีสานตินสัทธาชยาชยมังคะกะราชรันญาภาวัดเคชยชยวะรุณะยะเคเคชยาชยรักขะเสสุระผูชาเตชาชยชยพรม มะเมนทะนาทะขนาชยชยราชาธิราชศาสชัยชยชยาปัทวิงสัพพังชยาชยาอรหันตปาเจกพุทธสาวางชยะชยามหิสุโรหะโรหะรินเทวาชยชยพระมาสุรโขชยะชยนาโควิรุหะโกวิรูปโขจันทิมารวิอิทโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรละวะรุโนปิจะ อาจขีวายโยตัปปาชุนโหมกะกุมาโรตัถาตารัถโก,ะกะอัฏธาราสามาหาเทวาสิทธิตาปะสะอาะโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยาราบโมภวันตุเตยชยธรรมโมตะสังโฆตะ จทาสาปาโรจ่าชัยยากังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยโสธีพันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตูเตชัยะมังคารังชัยโยปิพุทธสะสิโรปะมาโตอายังมาราสาจะปาปิมาโตปะราชาชัยโยอุดโคสะยัม โพธิมันเทปะโมทิตตาชัยยะตาถาพรมะคะนามะเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสิลีมะโตอะยังมารัสสะจับปะปิมะโตปะราชโยอุดโคนสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาคินถาขะนามะเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมาโตอะยังมารัสสะจาปะปาปะปิมาโตปะราชโยอุดโคะ ยามโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาทาวะะนามาเหสินชัยโยปิพุทธสสิลิมาโตอายังมาราาัสาะจาปาปิมาโตปาราชัยโยอุดโคสสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตัถาสุปนันนะคะนะค่ะ ขะนามาเหสีโนชายโยปิพุทธศาสิลิมาโตอายังมาราสะจับปาปีมาโตปาราชัยโยอุดโคสายามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตะตถานาคขะนามาเหสีโนชายโยปิพุทธศาสิลิมาโตอายังมาราสะจับปาปีมาโตปาราชัยโยอุดโคมสายามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตตถาสัพพะมะขะนามาเหสีโนชัย ชายันโตโพธิยามูเลสัก,กยยานางนันติวัาโนเอเอวังตะวางิ วิชายโยโหหิชายสุชายมังคารอปาราชิตตาปาลังเกสีเสปัทวิโปคารอภิเสเกัพพุทธานังอัปคัปโตปโมทติสุนักขตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตจัสุรีทางพมาจาริสุปทักขีนะกายกรรมังวาจากรรมังปทักขีนะปทักขีนะมโนกรรมังปณิทิเตปทักขีนะปทักขีนานิกตะวานารพันตันเถปทักขีเนเอตัถารถาสุขีตาวิรูห วิรุณหาพุทธาศาสนาเนนอโรคาสุขิตาโหโหธาสาหัพเพหิยาติพิสุนันตูพนโตโยเทวาอัศมีทาเนอธิาตาธิคานยุกาสัทธาโหนตูสุขิตาโหนตูสัพพาธารักขันตูสัพพาสตานางรักขันตุชีนาสาสานางยากาจิปัตทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมาโนราทายยุตากาเรปาวัสันตูวะ วัดส,สังสักวัดส,สาวะหาระหากาโรคาจุป,ปัฏฐาวาเตสังนิวาเรนตุสตสัมภากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัม,มยังพระขาวาสวัตถิยังวิหารตเิเชตาวะเนานากั ปินทิกัสสะอารามีตัตตาราโขภะคาวาพิคูอามันเตสีพิขาโวาติภะทันเตติเตพิคูภะข่ขาวโตวปัจะโสสุภะคาวาเอตตท่าวะตุววะอ,อ,อปุปปาทาวาพิขาเวาตถาคตานางอะนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวาสา ธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาตตาสเพสังขารอาอนิจจติตังตาคโตอ,ภ,ตอ,ภ,มมตอภิสัมพุชัตติภิสัมเมติอภิสัมพุชิตตวอภิสะเมตาวาอาจิกติเทสิติปัญญาเปติปัจจัปถาเปติวีราราติวิภาชาติอุ ตานีกะโรนติสัพเพสังคาราอนิจจติอุปัฏฐาวาพิขเวตาถาขาตานางอุปนุปปาทาวาตถาขาตานางทิตาวาวาสาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังคารคาติตาถาขโตอภิสุพุชติอภพิสเมติอภิสัมพุชิตาวาอภิสเมตาวาอาจิกติเทเสติ ปัญญาแปะเปติปัตถาเปติวิรารติวิภาชาติอุตตานีกโรติสัพเพสังคาราทุกขาติอุปาทาวาภิกเวตทถาคาตานอนุปาทาวาตถาคาตานังทิตาวา,วาสาถาตุทรมธรรมติตตาธรรมะนิยามาตะมตาสัพเพธรรมานตาติตังตถาคตาอวภิสัมพุชาติอภิสษเมติอภิสัมพุชิตต่อมา ตามาอภิสสเมีตามาอาจิคติเทเสสติปัญญาเปติปัฏฐาตเวติวิราราติวิภาชาติอุตตานิการติสัพเพธรรมาอนาตาติอิธามาโวจักภะขะาวาอาตาัตตมะนาเตภีคุภะขะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดผัดเทกาัตคาธาอัตติตังอนาวะนาวาคาเมยยานับปะติอังกังเขออนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงผววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตังปาหินันตังอปะนันจะอนาคาตังสิ่งได้เป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีลังอสังกุปังตังวิทามะนุโรหะเย ผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่ในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้ง,จงไม่งอนเง่นค่อนแคลน,นเขาควรพาอพูนอาการเช่นนั้นไว้อจเฉวะกิจจัดมาตับปังโกชัญญามาระนงังสุเวความเพียรปินงกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ณนะฮีโนสังฆะรันเตนะมาหาสเสนนนามัจจุนาะเพราะการผัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำเร็จเราเอวงังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมะตันทิตังตังเว ขัดเถการะโตติสันโตอาจิขาเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจ้านทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียรราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมมาสังเวขะปัจจะเวขานะ สัพเพสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกชนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวังวิชีตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมาระนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวะสังมายามมารีตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารณะ,ะปะริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิต ตังเมอะนิยังตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาระังเมนิยาตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตะควรที่จะสังเวทอะยังกายโยอาริอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตังวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสยสติจากนอนทับปะทาวิงซึ่งแผ่นดิน กะริงคะรางอีวะปะดดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืมนี้รัดถังหาประโยชน์มิได้อานิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งดายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทาวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปาชิตตวานิรุชชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุป,ปสะโมสุขโขความเข้า ไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารติมารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริงสุจะมาริสะเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวะหังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนะัตถิเมเอถะสังสัยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเ่เราเลยบทสวด เมตายังกินจียังกินสีสุสุสารังกรรมมังสัพเพหีัพรเตหีตาตา่างปุญญโย ปุญญโนอะนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัศมีทาเนสอทีขตาทีคายุโกสัทธาหนตุสีขสุขิตาหนตุทุกขาปะมุจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุจันตุสัเพอติกาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุจันตุสัเพอาญาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุจันตุสัเพปิสาสเพยาขาสัเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุจันตุสัเพอนารียุปะ ปัจชายะสุกิตาหนตูทุกขะปมุจันตูสัพเพนักขันติสุกิตาหนตูทุขะปมุจันตูสัพเพเทวาสุกิตาหนตูทุกขะปมุจันตูสัพเพสามะนิตังสามิชันตุโอบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติภิขะวา บทสวดปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสีนิถุเปคะเรโพธิคะเรแต่หิงตาหิงตาธรรมมาธานีนภวันตุกุชิตาโสทิงการุณเดธาวิหารามันเทเรเทราจามาชานาวากาจาัปพิกโวสารามีการทานาปฏิอุปสกาคามาจาเทสานิคามาจาอิสราสัมปานาปุตตาสุขิตาภวันตุเจชาราผู้ชายเยปิจัตธาสัมภาวาสัต สังเสริชาตาอาทาวุปปาติการยังนิกังธรรมวรางปิกิจเตสัมเพปปิทุขัสสะกรนตุสังขายังทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัตทาราจปุคาสังโคโหตุสามมขโวจะอาทายะจะหิตายะจะอามเหระคันตุสัตธรรมโมทัพเพปปิธรรมาจาริโนวูติงสัมปาปุเนยามอธรรมีอริยประเวทิเตปสสนะโหตุสัเพปปิปานิโนปุทาสเนสัมมาธารางเปเวจะชันโตกาเรเทวปาวสตุวุธิภาวยะสัตตานางสามิทางเน เนตุเมทาณิงมาตาปิตาจอัตาราชังนิตังรักขันตุปุณตากังเอวังธรรมเมราชาโนปะชังรักขันตุสภะทาบสวรเทวตาอุโยชาะคาถาทุกขปะตาจานิทุขาพยาปตาจานิพยาสนกปัตาจานิโสกาหุนตุสเพเพปิปานิโนเอตาวตาจาามีหิสัมภะตัปุญญาสัมปะทางเสเพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาทานังทัันตุสทัยศีลังรักขันตุสภะทาภาวะนาภีราตาหุนตุขัจันตุเทวตาคาตา บทสวดสูมังคาราคาถาโหตุสัมพ芒สูมังคาราคันตุสัพพาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตารังโหตุสัพพ芒สุมังคาราคันตุสัพพาเทวตาสัพพาธามานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตารังสัโหตุสัพพ芒สุมังคาราคันตุสัพพาเทวตาสัพพาสังขานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตารังสัพเพปุทธภารัปตาปจเจกานังจายังพระรังอรหันตานันตเตเชนารักขังภะรามิสัพพะโสสัพเพปุทธภารัปตาปจเจกานังจายังพระรังอรหันตานันตเตเชนะรัก ปตาปเจกานัณจะยังพระอรหันตานัจตเตชินาระขังพะนามิสัพปโสสัพพพุทธาภระปตาปเจกานัณจะยังพระอรหันตานัจตเตชินาระขังพะนามิสัพปโสสัพพพุทธาภระปตาปเจกานัณจะยังพระอรหันตานัจตเตชินาระขังพะนามิสัพปโสสัพพพุทธาภระปตาปเจกานัณจะยังพระอรหันตานัจตเตชินาระขังพะนามิสัพปโสสัพพพุทธาภระปตาปเจกานัณจะยังพระอรหันตานัจตเตชินาระขังพะนามิสัพปโส สัพเพปุทธะภารปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอาหันตานันตติชินะรักขังพันธามิสัพะโสสัพเพปุทธะภารปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอาหันตานันตติชินะรักขังพันธามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมน์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชากุศลแด,ด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบระมราชินีนาถพระบระมชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นศัพท์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโลกภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่รายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมคำว่าไม่ มีอดอยา,ยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลละนานอีกทั้งขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝาล่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทางปวงที่สามสิ่งอมรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วย ุทธานุภาพทีวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทน